สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเฮามีเมนูนำเสนอพี่น้อง เฮาสิยำวุ้นเส้นเด้อพี่น้อง ส่วนผสมก็มีหมากนาวตั้งสายเนาะ มีหมากเล่น หมากพริก ตำหมากพริกเนาะพี่น้อง แล้วก็หอมหัวใหญ่ มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง ลงมือกันเลย นี่
น้ำปลาลงก่อน
เครื่องปรุงเฮาก็มีน้ำปลาเนาะ
เฮาสิออกเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวหวานเนาะ
น้ำตาลลงก่อน อยากให้มันน้ำ ตามด้วยมะนาว
เอาหมากนาวลงเนาะบัดนี้ สูตรง่ายๆ สบายๆ เนาะ
สูตรที่เฮามักกินมาเถาะ ต้องยุ่งยากพี่น้อง
ตามใจมักเฮาเลย
โอ้ย ลืม สบายดีเด้อ แม่น้องสิง เมาแต่นำเสนอ ขอโทษขออภัยพี่น้อง แม่น้องสิงมื้อนี้
จรวดมะนาวลงเลย
เฮาสิออกเปรี้ยวๆ แบบพี่น้อง เปรี้ยวๆ หวานๆ จักหน่อย ยำเผ็ดๆ
ใส่น้ำตาลมันละลายเนาะ
ตามด้วยผงนัวพี่น้อง คือเก่า คักแล้วพี่น้อง ใส่เบิดจ้ะ
เอาพริกอัดลงไปเนาะ
พริกเฮามีทั้งตำทั้งหั่น
ทั้งตำทั้งหั่นเนาะ
ตามด้วยหอมหัวใหญ่
นี่พี่น้อง
มีหอมหัวใหญ่ หอมแขกผสมกัน
มันก็สิเข้าสู่ความหอมแล้วพี่น้อง
เตะหูดังห่วยๆ เลยพี่น้อง
มะเขือเทศลงไป
ตัวนี้คือพอดีเลยได้พี่น้อง
หน้าตามันก็สิเริ่มมาแล้วเนาะ
เอานี่ลงเลยนะพี่น้อง อุ้ย
นี่ เฮาเน้นลูกชิ้นเนาะมื้อนี้ กุ้งเฮามีบ่หลายพี่น้อง
มีลูกชิ้น มีฮอทดอก
เน้นลูกชิ้น เน้นเส้นเนาะพี่น้อง ໜ້າຕາພີ່ນ້ອງ.
ຕາມດ້ວຍວຸ້ນເສັ້ນ.
ຕາມດ້ວຍວຸ້ນເສັ້ນລົງໄປເລີຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດກິນງ່າຍໆເນາະ ຖ້າວ່າໃຜຢາກເຮັດກິນກໍງ່າຍໆ ສະບາຍໆ.
ເຮົາບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກ ເອົາຕາມທີ່ເຮົາມັກເນາະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊາວໃຫ້ມັນເຂົ້າກັນເນາະ. ນ້ຳມັນຄືບໍ່ຢາກມີ ເສັ້ນເກີນເບິດແລ້ວບໍ?
ເສັ້ນເກີນ.
ເສັ້ນເກີນ <laughs> ເຂົ້າໃຈຢູ່ບໍ່ເນາະ ເສັ້ນເກີນ.
ເສັ້ນເກີນກ່ອນເຮົາອີກແລ້ວ. ຕາມດ້ວຍຂຶ້ນຊ່າຍ ແຄ່ນີ້ກໍແຊບແລ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂຶ້ນຊ່າຍລົງໄປພີ່ນ້ອງ.
ຄົນຈັກໜ່ອຍ ໃຫ້ມັນຖືກໃບຂຶ້ນຊ່າຍ ມັນຈະຊິຫອມ.
ໜ້າຕາ ຕາຊິກິ່ນຫອມຫວຍໆມາເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫອມຫວຍໆ ມາເຕະດັງເນາະ.
ບໍ່ມີຫຍັງຍາກດອກພີ່ນ້ອງ ຖ້າອີຫຍັງທຸກຢ່າງເຮົາຕຽມ. ຂໍອະນຸຍາດພີ່ນ້ອງ
ພີ່ນ້ອງ
ທັບພີບໍ່ໄດ້ໃຈ ໃສ່ຖົງມືເລີຍ.
ເຮົາກໍເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຄົນຍາກພີ່ນ້ອງ ມັນຈະກະເດັນໃສ່ຕາ.
ໜ້າຕາໜ້າທານມາກເລີຍ.
ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ມືພີ່ນ້ອງ.
ເຮົາກໍຊິເອົາລົງຖາດກັນເລີຍ.
ອັນນີ້ດີກວ່າພີ່ນ້ອງ ຖົງມືເຮົາມີພ້ອມ.
ໜ້າຕາໜ້າກິນຄັກພີ່ນ້ອງ.
ຮຽບຮ້ອຍ.
ນີ້ກໍຄືກັນ ເສັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃກ້ໆຊັດໆກັນເລີຍ. ດຽວເຮົາມາກິນກັນເລີຍເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຫິວອາການໜັກແລ້ວເນາະ ຫິວໜັກແລ້ວ. ມາຈວດກັນເລີຍເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນເດີເນາະ ມາກິນນຳນ້ອງບົວເດີ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂໍອະນຸຍາດໃສ່ຖົງມື ກະເທີນໄດ້ໃສ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຊິຖິ້ມຈະໄດ້ກິນຕໍ່ເລີຍ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ
ມາ
ກ່ອນຊິໄປກິນກະ
ທ່ຽງນຳກັນພີ່ນ້ອງ.
ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ນ້ອງບົວແດ່ເດີ.
ມາພີ່ນ້ອງ
ມາຈວດກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ນີ້ ເສັ້ນຄັກໆຄ່ະ. ໂອ້ ເຫັນແຕ່ເຂົາເຈົ້າໃສ່ຖົງມືກິນ ມັນເປັນແນວນີ້ຊັ້ນນະ. ຄັກພີ່ນ້ອງ.
ວ້າວ.
ລົດຊາດພໍດີເປະເລີຍ.
ເປັນຫຍັງຊິບໍ່ແຊບ ແຊບຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ສຸດຍອດ.
ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ຫຍຸ້ງຍາກຫຍັງດອກ ງ່າຍໆ.
ນີ້ ເຮົາເນັ້ນຮອດດອກລູກຊີ້ນນະ.
ຖ້າບໍ່ມີອາຫານທະເລ. ວ່າຊຸມຈະກັນ
ວ່າຊຸມໂດດເສັ້ນພີ່ນ້ອງ. ຜັກແກ້ມເຮົາກັບຜັກສະຫຼັດພີ່ນ້ອງ. ກອບ.
อันนี้เขาไม่เรียกผักสลัดนะคะ
ຜັກຫຍັງຈ້ະ?
ไปถามซื้อเขาบอกว่าบ่แม่นผักสลัด โอ๊ก
ຮະ?
โอ๊กเขียว โอ๊ก โอ๊กเขียว โอ๊กม่วงเขาอะ
ໂອກ
โอ๊ก ไม่ใช่ผักสลัดค่ะ เขาเรียกโอ๊ก ขออภัยพี่น้อง
ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ให้เกียรติเขาบ้างนะ นี่โอ๊กเล็ก โอ๊กเขียว โอ๊ก
ເວົ້າບໍ່ສຸພາບ ກິນບໍ່ສຸພາບ ຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ.
ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ
ກັນເອງເນາະ.
ເວົ້າໂນ້ວ່າມ່ວນ.
ໂອເຄ.
ບໍ່ຊີຣຽສພີ່ນ້ອງກັບຊີວິດ.
ສະໄຕເຮົາເນາະ.
ກິນເຂົ້າແຊບນອນຫຼັບ ຕື່ນມາເຊົ້າພໍ້ໜ້າກໍໄດ້ ຖືວ່າໂຊກດີແລ້ວ.
ລົດຊາດຈວດຈາດເນາະ.
ຢູ່ໃນຕະຫຼາດນະ ຈືດເຈີດພີ່ນ້ອງ ພິກກໍບໍ່ມີ ມະນາວກໍບໍ່ມີ ໃສ່ຕົວຫອມຫົວໃຫຍ່ຫຼາຍ.
ຫອມຫົວໃຫຍ່ອັນເປັນສວນພີ່ນ້ອງ.
ເສັ້ນຮອດບໍ່ມີ ເສັ້ນກໍໜ້ອຍດຽວ.
ຜັກຫຍັງເກາະ? ໂອກ
โอ๊ก อันนี้เขาเรียกโอ๊กม่วงนะ
ໂອກມ່ວງ.
พี่ไก่ว่าโอ๊ก
ນີ້.
เผ็ดอยู่เนาะ
รสชาติกลมกล่อม
อืม แซ่บ
เปรี้ยว หวาน เค็มหน่อยๆเนาะพี่น้อง
พอดีนะเนาะ ว่าบ่เผ็ดแล้วเผ็ดเด้
รสจี๊ดจ๊าด นี่พี่น้อง
มีว่ายำ ยำเสร็จเอามาให้ชิมได้บ่หายดอกบ่หลาย เรากินข้าวอิ่มน่ะ
กินสปาเกตตี้นะ ผักสลัดนะ
อยากหยังก็เฮ็ดกินพี่น้อง
บ่แม่นผักอก
ชื่อผักแต่เอาไปทำสลัด
นี่พี่น้อง
ยาวต่อพี่น้องจนกว่าสิเบิด มาอีกแล้วนก
นกเขา
วันนี้คือมาตัวเดียว กินไป กินไปชมนกไปโอ้ วัฒนชีวิตพี่น้อง
บรรยากาศ
มีความสุข
พี่น้อง สุดยอด
ปากจนแดงเนาะเผ็ด
เป็ดปลากันแดง
พุ่งกับบหลายพี่น้องสองสามตัว ขอบคุณมากเลย อ้วนอ้วนพี่น้องเลย กินเก่งเนาะ
กินสิ
อาหาร
อาหารยำได้ก็เบิด
หายข้าวเดียวเบิด แล้วดีเอาไปหายบาง บางกลับไปเอามาจากรถ
บอก
ผมโยนให้ แสดงว่าเบิดแล้วจะมาหลังบ้าน
อยู่หาอาหารเป็นหนอง ອີຫຍັງກໍເຮັດເອງແຊບກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງ.
ເຕັມທີ່ເນາະ ເຮົາມັກລົດໃດເຮົາເຮັດເອງ.
ປຸງຈົນກວ່າຊິແຊບເລີຍເນາະ ຖືກໃຈ.
ແຊບພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຍັງກໍແຊບ. กินหอมแขกเยอะๆ จะได้ไม่เป็นหวัด
ເປັນຫຍັງ?
มันดีหวัด พวกหอม พวกกระเทียม ชอบหมดพี่น้อง
ໄປເລີຍ.
อร่อยมาก
ເບິດແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນຫຍັງກໍເບິດເນາະ.
ຄືຕອນໝາກພິກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນຂອງເຜັດໆນີ້ ຢ່າໃຫ້ມັນຮອດຄາງນະ ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ຄັກບໍ່ ເອົາລົງມືກິນ.
ໂອ້ ຄັກເລີຍ.
ສຸດຍອດ ບໍ່ແສບມືເນາະ.
โอ้ย แต่มันจะกินยมโลดแสบมือ
<laughs> เอามา สุดท้ายแฟนหล่อ
ขอบคุณค่ะ ไม่รักจริงไม่ให้นะเนี่ย
ใช่ เขาเป็นคนชอบกุ้งมากนะเนี่ย
เอากินตำหอยแครงเนาะ
โอ้ย ตำหอยแครง ເມນູໃນຫົວເນາະ.
ເພາະວ່າເຮັດຄລິບແຕ່ລະອັນລະອັນນີ້ ຄືສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດໄວ້ ເຮົາຢາກ ເຮົາກໍເຮັດເນາະ. ບໍ່ໄດ້ເຮັດຄລິບຫຼາຍມື້ນະ ຄືບໍ່ຄິດຢາກຫຍັງ.
ໃຊ້ຊີວິດປົກກະຕິ ບໍ່ຢາກ.
ແບບວ່າ ແບບເຮົາ ເພິ່ນເອົານັ້ນເອົານີ້ໃຫ້ເຮົາກໍກິນແລ້ວໄປນະພີ່ນ້ອງ.
ກິນນັ້ນກິນນີ້ໄປກໍແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າຄິດຢາກອັນນັ້ນນີ້
ຄິດຢາກເຮົາຕ້ອງຈວດໂລດ. ຍຳຂະໜົມຈີນກໍຢາກ ຍຳຂະໜົມຈີນສູດແມ່ນ້ອງພິງນີ້ ກິນແລ້ວລືມຜົວ.